คาถาบูชาหลวงพ่อปลดหนี้ วัดพระธาตุวาโย จังหวัดฉะเชิงเทรา นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภะวันตุ เม